สร้างเรื่องใดคักแท้นอคนเก่า นั่งทนเหงาท่าเจ้าสุมือเกือบเป็นตายคนตัวอาย นั่งเศร้าฟูมฟายเดี๋ยวมองหาอายไปอยู่ใจ จำใจต้องรอเรื่อยไป บ่ฮู้มื้อใด สิได้เห็นหน้า นับจากนี้ไป สิบ่มีไผ ดอกเด้ออายจ๋า สิเฝ้ารอวันที่อายคืนมา กลับคืนมาหา สาวนา คน รอ ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพค่ะ
เดี๋ยว อย่าเพิ่ง จะรีบไปไหนเนี่ย ไม่ต้องรีบ
ทำไมคะ
วันนี้เราอยู่ด้วยกันทั้งคืนอยู่แล้ว
อยู่ที่ไหนครับ
ฮะ
อยู่ที่ไหน
อ๋อ
ที่นี่แหละค่ะที่นี่แหละค่ะ
ที่นี่อ๋อ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเล่าแสงจันทร์นวนครด้วยนะคะ อรดีแบนด์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ว้าวแล้วบอกว่าข่อยจะข่อยลองเพลง เพราะว่าข่อยว่าเนี่ยบอกน้ำเล่าเจ
ขอบคุณโรงเหล้าแสงจันทร์นวนคร
ขอบพระคุณมากๆที่ให้โอกาสนะคะ
โอกาส พวกเรา นะครับแอนอรดีแล้วก็บอยศิริชัยในวันนี้นะครับขอบพระคุณการต้อนรับอย่างอบอุ่นโดยเฉพาะพี่ๆแม่ๆนะฮะ
ได้เลย ค่ะ
ทีมงานเจ้าของร้านผู้จัดการนะครับต้อนรับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
เป็นอย่างดีเลยนะครับสำหรับวันนี้
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
โอ้ยว่าจะลองเพลงเดียวเนาะ หอมแก้มไปเบิ่งไงพะนะ จะว่าแบบไหนได้เลย เป็นผู้เจ้ามามวนหรือมาเบิ่งคนหอมแก้มบ่ อ๋อ ได้เลยค่ะ โอ้ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะวันนี้ไม่มีอะไรมาฝากนะคะนอกจากความสนุกสนานแล้วก็เสียงเพลงเสียงร่ำค่ะพี่นก
ที่ เคยมีโอกาสมาแล้วครั้งหนึ่งนะฮะตอนนั้นเป็นพระเอกอยู่วงระเบียบวาทศิลป์มาที่นี่เลย
ค่ะ โอ้
แต่ตอนนั้นมากับวงพระเอกมากับวงระเบียบวาทศิลป์นะครับ
ระเบียบวาทศิลป์
มากับทีมงานระเบียบแต่วันนี้มากับแฟนครับผม ประมาณ 7-8 ปีผ่านไปนะฮะสถานที่แห่งนี้ก็ยังอยู่ในความทรงจำของผมอยู่วันนี้ก็หวังว่าทุกท่านคงจะมีความสุขไปด้วยกันนะครับขอเสียงสายหมอสายมวลเลยจ้า
อ๋อ ค่ะ บ่ให้นั่งเลยเด้อ
ของเขามาเอง ไป นครที่ตามไป กับเมือง
จะบอกให้รู้ ใจพี่มีแค่หนู อยากให้เธอเลิกเจ้าชู้นะ มาเป็นแฟนได้อยู่ I don't miss you ก็ใจมันรักแต่คุณ จะให้ฉันทำยังไงเลิกรักก็คงไม่คุ้มนะ
กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อค่ะ